ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่องเชื่อวันนี้มีสาระมาฝากนะครับเรื่องของการระลึกถึงคุณความดีของเทวดาหรือที่เรียกเป็นภาษาทางการทางบาลีวิชาการหน่อยนะครับเรียกว่าเทวตานุสตินะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งเป็นเทพที่ คนไทยมีความผูกพันแล้วก็รู้จักนะครับมานานนะครับจะสังเกตว่าเวลาที่เด็กๆร้องไห้กระจององแงก็จะมียันปูเวศวันรรเนี่ยติดไว้ที่หัวนอนนะครับและก็ะในวัดวารมต่างๆนะครับที่หน้าโบสถ์หน้าวิหารหน้าเจดีสถานที่สําคัญต่างๆประตูทางเข้าวัดก็จะมีรูปปั้นยักษ์นะครับก็เป็นความ ผูกพันแล้วก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับ้ทว,วีสวรรค์ซึ่งเป็นเทวดาหรือเป็นเทพองค์หนึ่งนะครับในส่วนของการบูชาเทพเทวดาเนี่ยมันมีอยู่ในศาสนาหล,ลายศาสนานะครับซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่มีการกล่าวถึงเทวดาเหมือนกันนะครับแต่จะแตกต่างจากศาสนาอื่นนะครับการบูชาเทวดาในศาสนาพุทธเนี่ยเราเรียกว่าเทวตานุสติ นะครับก็เป็นการระลึกถึงคุณความดีของเทวดาระลึกถึงเทวดาแต่เราไม่ได้ระลึกเพื่อจะอสรรเสริญอย่างเดียวหรือว่าขอพอรอย่างเดียวนะครับในทางพุทธเนี่ยเราระลึกถึงเพื่อเป็นไอดลอลว่าเป็นต้นแบบนั่นเองนะพูดภาษาให้ฟังคั้นก็คือว่า ท่านมีการให้ทานท่านค้าขายนะครับตอนเป็นมนุษย์ก่อนที่จะบุญส่งผลให้เป็น,เ,ปนเทวดาเนะี่ยท่านค้าขายแล้วได้ได้ทรัพย์มากนะครับเป็นพ่อค้านะฮะก็เอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือแบ่งปันซื้อข้าวซื้อของให้ทานผู้คนต่างๆได้เกิดมาเป็นเทวดาเนี่ยคือเทวตานุสติในแบบของพุทธนะครับแบบอของพุทธก็คือบูชาที่ความดีเพื่อเอามาเป็นต้นแบบนะครับภาษาลุงคือเอามาเป็นไอดอล ในดวงใจเพื่อเดินตามนะครับเพื่อเดินตามนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของเทวดานุสติแบบอ่าเข้าใจง่ายนะครับทีนี้มีกล่าวไว้ไหมนะครับมามโนคิดไปเองหรือเปล่านะครับมีกล่าวไว้ในตำราคมภีร์ทางศาสนาพุทธนะครับก็เรียกว่าพระตัปิดกนั่นแหละครับมีในส่วนของพระสูตรที่ชื่อว่าอุปโสดนะครับอุปโสดสูตรนะครับ เป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวงนะครับ20ทับ510ทับ1นา98นะครับก็ไปลองดูกันนี่ผมจะคัดมาบางส่วนนะครับอ่านให้ฟังนะครับอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมระลึกถึงเทวดาว่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกามีอยู่เทวดาชั้นดาวดึงมีอยู่เทวดาชั้นยามามีอยู่เทวดาชั้นดุสิตมีอยู่เทวดาชั้นนิมานรตีมีอยู่เทวดาชั้นปรนิมิตะวะตมิตะวะสวัตตีมีอยู่เทวดาที่นับเนื่องเข้าในหมู่พรมมีอยู่เทวดาพวกที่สูงกว่านั้นขึ้นไปมีอยู่เทวดาเหล่านั้นประกอบไปด้วยศรัทธาเช่นใด จุดติจากภพนี้ไปเกิดในภพนั้นศรัทธาเช่นนั้นแม้เราก็มีเทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยศีลเช่นใดจุดตีจากภพนี้ไปเกิดในภพนั้นศีลเช่นนั้นแม้เราก็มีก็หมายควาว่าอะไรครับหมายควาว่าเทวดาที่ท่านไปจุติไปเกิดในภพภูมิของเทวดาเนี่ยก่อนหน้านั้นท่านทําความดีท่านมีศรัทธาในการทําความดีอย่างไรเราก็มีศรัทธาตามท่าน เทวดาอ่าชั้นนั้นชั้นนี้มีศีลมีธรรมอย่างไรทําให้ท่านได้ไปจุดติใิภพนั้นเราก็จะมีศีลแบบท่านอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการลึกถึงเนาะอ่ายังไม่จบน้ามีต่อเทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยสุตะเช่นไรจุติจากภพนี้ไปเกิดในภพนั้นสุตะเช่นนั้นแม้เราก็มีสุตตะแปลว่าอะไรครับแปลว่าการฟังการอ่าฟังธรรมหรือว่าการ ศึกษานะครับก็คนเราจะมีการพัฒนาได้ก็ต้องมีการศึกษานะครับคนเราจะพัฒนาความดีได้ก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เป็นต้นแบบนะครับฟังเทศฟังธรรมนะครับฟังพระฟังคําสอนของพระสงฆ์คนดีครูบาอาจารย์พ่อแม่ที่เป็นต้นแบบนะครับเรียกว่าสุตตะสุตตะคือการ ไม่หัวเื่อะครับฟังเรียนรู้จากคนอื่นนะครับเหล่านั้นประกอบไปด้วยจาคะาเช่นใดจุติจากภพนี้ไปเกิดในภพนั้นจาคะาเช่นนั้นแม้เราก็มีจาค้าคือการให้สละออกนะครับสละออกจาคะาคือการสละออกทรัพย์สมบัติเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้อาหารต่างๆนะครับก็สละออก ครอบครองไว้เยอะตายไปก็เอาไปไม่ได้สละออกนี่ไม่ได้เอาไปทิ้งไปขว้างนะครับเอาไปให้คนที่เขามีความจําเป็นต้องใช้คนที่เขากําลังหิวข้าวเอาข้าวห้เขากินนะครับคนที่เขา,เาไม่มีเสื้อผ้าใส่เขาน้าเอาผ้าห่มไปให้เขานะครับก็เทวดาหรือคนที่ทําความดีลักษณะแบบนี้นะครับมีน้ําใจแบบนี้ ก็ตายไปก็จะเกิดปเป็นเทวดานะครับเขาเกิดเป็นเทวดาด้วยสิ่งเหล่านี้เราก็จะพยายามทําตามเขาแบบนี้อันนี้คือความหมายนะครับยังไม่จบนะครับมีตอบเทวดาเหล่านั้นประกอบไปด้วยปัญญาเช่นไรเช่นใดนะครับจุติจากภพนี้ไปเกิดในภพนั้นปัญญาเช่นนั้นแม้เราก็มีหมายเขาว่าเราอ่า เราจะเรียนแบบทิบาดาท่านเนี่ยมีการคิดพิจารณาใคร่ครวนก่อนจะทําการสิ่งใดก่อนจะพูดอะไรออกไปก่อนจะทําการงานอะไรก่อนจะประกอบกิจการหรือทําสิ่งใดเนี่ยก็จะต้องคิดพิจิตรณาว่ามันถูกต้องทานองของทาไหมมันทําให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่ามันเป็นวิธีที่เบียดเบียนตัวเองไหมทําให้ตัวเองลําบากเกินไปไหมหรือไปทําให้คนอื่นเดือดร้อนเกินไปไหมอันนี้เรียกว่าใช้ปัญญา ในการที่จะกระทําอะไรหรือจะพูดอะไรนะครับเพื่อไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้สังคมสิ่งแวดล้อมนะครับไม่และและขณะเดียวกันก็ไม่ทําให้ตัวเองในลำบากด้วยคือก็คือจะต้องใช้ปัญญาพิจารณาดีๆนะครับอันนี้เทวดาที่ใช้ปัญญาแบบนี้นะครับทาให้ทําอะไรออกไปแล้วเนี่ยก็เกิดผลประโยชน์เกิดสิ่งที่ดีงามนะครับก็เป็นคุณความดีที่ ไม่เป็นพิบพายกับใครนั่นเองทําให้ความดีเนี่ยทาให้ท่านไปเกิดเป็นเทวดาเราก็จะเดินตามรอยท่านทําตามแบบท่านาน,น,านี่นะครับก็คือการาบูชาเทวดาแบบพุทธนะครับเรยกว่าเทวตานุสตินะครับสติแปลว,ว่าการระลึกถึงเทวตาก็คือเทวดาน,นุสตินีาานน่เป็นการสมาธิบาลีกันมาจากอนุสติอนุแปลว่าน้อยสตินี่ก็คือการระลึกถึง อนุสติก็แปลว่าการระลึกถึงอ่าไม่ต้องใช้สมาธิเยอะอ่าใช้ใช้การอ่าคิดแป๊บแป๊บอ่านึกถึงอ่าเหมือนเราคิดถึงแม่คิดถึงพ่อหรือว่านึกถึงคุณความดีของท่านเนี่ยแป๊บๆอ่านเออเหมือนเรานึกถึงพอเพื่อนบอกอ่าอ่า๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้อร่อยนึกถึงรสชาติเลยแป๊บเดียวน่ะประมาณนั้นนะครับเป็นอนุสติก็คือการระลึกถึงแบบแบบอ่าไม่ได้แบบ ใช้เวลานานทับเดียวนะครับเป็นการลึกเล็กๆน้อยๆน,นะครับแต่ว่าอาศัยบ่อยหรือว่าอาศัยกระทำะเป็นเป็นนิดนะฮะลึกถึงคุณความดีเป็นนิดนะก็จะทําให้เราเนี่ยตามแบบท่านทําความดีได้แบบท่านแล้วก็ ได้รับผลเช่นเดียวกับท่านเพราะทําเหตุเหมือนกันได้ผลเหมือนกันอันนี้เป็นหลักของพุทธเลยนะครับก็เอามาฝากสําหรับเรื่องของเทวตานุสติกรรมฐานหรือว่าเทวตานุสติการบูชาเทวดาแบบชาวพุทธสซเหล่านี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สําหรับทุกท่านนะครับเห็นคลิปเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกดแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับ จะได้เข้าใจว่าพุทธเราบูชาเทวดาได้นะครับบูชาแบบไหนนะครับแชร์ไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้มีคลิปดีๆออกมาเป็นกําลังใจให้คนทําคลิปแล้วก็เวลามีคลิปใหม่ๆท่านจะได้มีแจ้งเตือนไปนะครับกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ